สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าอัจฉริยะเลยก็ว่าได้อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์และก็สมการที่ทุกคนรู้จักดี E เท่ากับ mc square ซึ่งมันไม่ใช่แค่สูตรธรรมดาธรรมดา แต่มันเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องจักรวาลของเราไปเลยนะคะ
จริงครับ สมการนั้นสำคัญมาก พลิกความเข้าใจเรื่องมวลกับพลังงานเลย วันนี้เราก็จะมาไล่เรียงชีวิตแนวคิดสำคัญสำคัญของเขา จากข้อมูลที่เรามีกัน ตั้งแต่เด็กๆเลย ไปจนถึงปีที่แบบว่าพีคมากปี 1905
ปีมหัศจรรย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็เรื่องทฤษฎีสัมพัทธภาพจนถึงช่วงท้ายๆชีวิต แล้วก็มรดกที่เขาทิ้งไว้
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากทำความเข้าใจเส้นทางชีวิตของคนคนนี้ ที่ความคิดเขาส่งผลกับวงการฟิสิกส์มหาศาลจริง ๆ นะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่ชีวิตช่วงแรกๆก่อนเลยดีกว่า จากเด็กที่ดูเหมือนจะพูดช้า กลายมาเป็นไอน์สไตน์ได้ยังไงคะ
ไอน์สไตน์เกิดปี 1879 นะครับ ที่เยอรมนี ครอบครัวเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับวิศวกรรมไฟฟ้า ตอนเด็กๆ เนี่ยว่ากันว่าค่อนข้างเงียบ ช่างคิด แต่เริ่มพูดช้ากว่าเด็กทั่วไป
อ๋อเหรอคะ
ครับ แล้วก็ไม่ค่อยชอบการเรียนในโรงเรียนเท่าไหร่ที่เน้นท่องจำเยอะๆ นะครับ
จะมีจุดเปลี่ยนสำคัญตอนเด็กใช่ไหมคะ เรื่องเข็มทิศ
ใช่เลยครับ ตอน 5 ขวบพ่อให้เข็มทิศเล่น แล้วเขาก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไมเข็มมันชี้ไปทางเดิมตลอด มันมีแรงอะไรที่มองไม่เห็นอยู่หรือเปล่า
จุดเริ่มต้นความสงสัยทางวิทยาศาสตร์เลยนะคะเนี่ย
นั่นแหละครับ คือเชื้อเพลิงสำคัญเลย ต่อมาเขาก็ย้ายไปเรียนที่สวิตเซอร์แลนด์ที่ ETH Zurich
ที่ซูริกใช่ไหมคะ
ครับ ที่นั่นก็ได้สัญชาติสวิสด้วย ถึงตอนเรียนจบผลการเรียนอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่ความคิดต่างๆ มันเริ่มก่อตัวที่นั่น
แล้วก็มาถึงปีที่ทุกคนพูดถึงปี 1905 ปีมหัศจรรย์ หรือ Annus Mirabilis ตอนนั้นเขาทำงานเป็นเสมียนอยู่ที่สำนักงานสิทธิบัตรในเบิร์น
ใช่ครับ ทำงานตรงนั้นก็เหมือนมีเวลาส่วนตัวให้ได้ขบคิดเรื่องฟิสิกส์ที่เขาสนใจ
ไม่น่าเชื่อว่าจากตรงนั้นจะมีผลงานเปลี่ยนโลกออกมาถึง 4 ชิ้นในปีเดียว หนึ่งในนั้นคือเรื่องปรากฏการณ์โฟโตอิเล็กทริกเกี่ยวกับแสงใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เขาเสนอว่าแสงเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่คลื่นอย่างที่คิดกันมาตลอด แต่มีคุณสมบัติเป็นอนุภาคด้วย คือเป็นก้อนๆพลังงานที่เรียกว่าโฟตอน
โฟตอน อือฮึ
แนวคิดเนี้ยสำคัญมาก เป็นรากฐานของกลศาสตร์ควอนตัมเลย แล้วก็น่าสนใจว่ารางวัลโนเบลที่เขาได้ปี 1919 เนี่ย ก็มาจากงานชิ้นนี้แหละครับ ไม่ใช่ทฤษฎีสัมพัทธภาพ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ได้โนเบลจากเรื่องโฟโตอิเล็กทริกนี่เอง แล้วทฤษฎีสัมพัทธภาพที่ดังมากๆล่ะคะ มาตอนไหน
ก็ในปี 1905 เหมือนกันครับ เขาเสนอทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษก่อน
สัมพัทธภาพพิเศษ
ครับ หลักๆ คือบอกว่ากฎทางฟิสิกส์เนี่ยมันเหมือนกันหมดสำหรับทุกคนที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะ แล้วก็ความเร็วแสงในสุญญากาศเนี่ยมันคงที่เสมอ ไม่ว่าคนมองหรือต้นกำเนิดแสงจะเคลื่อนที่ยังไงก็ตาม
ฟังดูเหมือนง่าย แต่ผลที่ตามมามันน่าทึ่งมากใช่ไหมคะ เรื่องเวลายืดหดได้นี่
ใช่ครับ เป็นข้อสรุปที่แปลกใหม่มากในยุคนั้น แล้วก็แน่นอนสมการ E เท่ากับ mc กำลังสองที่บอกว่ามวลกับพลังงานมันเปลี่ยนรูปกันได้ ก็มาจากปีนี้เหมือนกัน
โห ปีเดียวจริง ๆ ปี 1905 นี่คือสุดยอดมาก ทั้งชีวิตเขาและวงการฟิสิกส์เลยนะคะ แล้วเขาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น ต่อยอดไปเป็นทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปอีก
ครับ ปี 1915 ก็ตีพิมพ์ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปออกมา อันนี้เป็นการขยายความเข้าใจเรื่องแรงโน้มถ่วงไปอีกระดับเลย เขาอธิบายว่าแรงโน้มถ่วงเนี่ยจริง ๆ ไม่ใช่แรงแบบที่นิวตันคิด แต่เป็นผลมาจากความโค้งงอของสิ่งที่เรียกว่ากาลอวกาศ space time
กาลอวกาศ
ใช่ครับ เหมือนกับว่ามวลหรือพลังงานเนี่ยมันไปทำให้กาลอวกาศรอบๆตัวมันบิดเบี้ยวไป เหมือนเราวางลูกโบว์ลิ่งลงบนผ้าใบ ผ้าใบมันก็ยุบลงใช่ไหมครับ
นึกภาพออกค่ะ
ทีนี้พอมีอะไรวิ่งผ่านใกล้ๆมัน มันก็จะเคลื่อนที่ไปตามรอยยุบนั้น นั่นแหละครับคือแรงโน้มถ่วงในมุมมองของไอน์สไตน์
อธิบายได้เห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้วการพิสูจน์ที่ทำให้เขาดังเปรี้ยงปร้างไปทั่วโลกก็คือตอนสุริยุปราคาปี 1919
ใช่ครับ ตอนนั้นเซอร์อาร์เธอร์ เอ็ดดิงตันนักดาราศาสตร์ชาวอังกฤษ ไปสังเกตการณ์สุริยุปราคาแล้วก็พบว่าแสงจากดาวที่อยู่ด้านหลังดวงอาทิตย์เนี่ย มันเดินทางโค้งจริง ๆ เวลาผ่านใกล้ ๆ ดวงอาทิตย์ ซึ่งมันตรงกับที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปทำนายไว้เป๊ะ
โอ้โห พอผลออกมาแบบนี้
ๆ ครับ พาดหัวข่าวใหญ่ไปทั่วโลกเลย ไอน์สไตน์กลายเป็นคนดังระดับซุปเปอร์สตาร์ในแวดวงวิทยาศาสตร์ แล้วก็ในหมู่คนทั่วไปด้วยในชั่วข้ามคืน
แต่ชีวิตเขาก็มีช่วงที่ต้องเผชิญความยากลำบากเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่นาซีเริ่มมีอำนาจในเยอรมนี
ใช่ครับ ด้วยความที่เขาเป็นชาวยิว แล้วก็มีแนวคิดทางการเมืองแบบเสรีนิยม ซึ่งขัดแย้งกับนาซี พอปี 1933 เขาก็เลยตัดสินใจอพยพไปสหรัฐอเมริกา
ไปทำงานที่พรินสตัน
ครับ ที่ Institute for Advanced Study ที่ Princeton รัฐนิวเจอร์ซีย์ ทีนี้มีประเด็นน่าสนใจคือ แม้ว่าโดยส่วนตัวเขาจะเป็นคนที่รักสันติภาพมาก ๆ นะครับ แต่เขาก็กังวลว่านาซีเยอรมนีกำลังอาจจะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ได้
อ๋อ เรื่องจดหมายถึงประธานาธิบดีโรสเวลล์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาก็ร่วมลงนามในจดหมายฉบับนั้น เตือนถึงความเป็นไปได้เรื่องระเบิดปรมาณู ซึ่งก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่นำไปสู่การก่อตั้งโครงการแมนฮัตตันของสหรัฐ เพื่อสร้างระเบิดปรมาณูก่อนเยอรมนี
แต่เหมือนภายหลังเขาก็รู้สึกเสียใจกับการตัดสินใจนั้น แล้วก็หันมารณรงค์ต่อต้านอาวุธนิวเคลียร์อย่างจริงจัง
ถูกต้องครับ เขารณรงค์เรื่องปลดอาวุธนิวเคลียร์อย่างแข็งขันมากในช่วงหลังสงคราม แล้วก็ยังเคลื่อนไหวเรื่องสิทธิพลเมือง ต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติในอเมริกาด้วย
เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีบทบาททางสังคมชัดเจนมากนะคะ
ครับผม ในช่วงท้ายๆของชีวิตเนี่ย เขาพยายามอย่างมากที่จะหาทฤษฎีสนามรวม หรือ Unified Field Theory
ทฤษฎีที่รวมทุกอย่าง
ประมาณนั้นครับ คือพยายามจะหาชุดสมการเดียวที่อธิบายแรงพื้นฐานในธรรมชาติได้ทั้งหมด ทั้งแรงโน้มถ่วง แรงแม่เหล็กไฟฟ้า แรงนิวเคลียร์แบบเข้ม แบบอ่อน แต่ก็น่าเสียดายที่ไม่สำเร็จ
แล้วเขาก็เสียชีวิตไปในปี 1955
ครับที่พรินสตันอายุ 76 ปี
แต่มรดกที่เขาทิ้งไว้นี่ยิ่งใหญ่จริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่สูตร E เท่ากับ mc square หรือทฤษฎีสัมพัทธภาพ แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดพื้นฐานของเราเกี่ยวกับอวกาศ เวลา แรงโน้มถ่วง มวล พลังงาน
ใช่ครับ มันเป็นรากฐานสำคัญให้กับฟิสิกส์สมัยใหม่ แล้วก็เทคโนโลยีหลายอย่างที่เราใช้กันทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็น GPS เลเซอร์ หรือพลังงานนิวเคลียร์ ก็ล้วนมีรากฐานมาจากแนวคิดของเขาทั้งนั้น
ภาพจำของไอน์สไตน์ในสายตาคนทั่วไป ก็เลยไม่ได้เป็นแค่นักวิทยาศาสตร์ผมฟูๆอย่างเดียว
ครับ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความอยากรู้อยากเห็น การกล้าตั้งคำถามกับสิ่งเดิมๆ แล้วก็การยืนหยัดในหลักการเพื่อมนุษยธรรมด้วย
สรุปแล้วเส้นทางชีวิตของไอน์สไตน์นี้ซับซ้อน น่าทึ่งมากนะคะ จากเด็กที่ดูเหมือนจะมีปัญหาในการสื่อสารตอนแรก ๆ มาเป็นเสมียนในสำนักงานสิทธิบัตร แล้วก็กลายเป็นบุคคลที่ปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปเลย
ครับ เป็นเรื่องราวที่น่าศึกษามากๆ แล้วก็มีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูเล่น ๆ นะครับว่า การเดินทางของอัจฉริยะอย่างไอน์สไตน์ที่ต้องเผชิญทั้งชื่อเสียงโด่งดัง ความคาดหวังจากสังคม แล้วก็ความวุ่นวายทางการเมืองต่างๆ เนี้ยมันบอกอะไรเราได้บ้าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ระหว่างความเป็นตัวตนของคนคนหนึ่งกับโลกภายนอกที่มันใหญ่กว่าตัวเรามากๆ